เหล่าศรัทธาพวกนี้กำลังเดินขึ้นบนสกู พระอรหันต์แห่งนี้ แล้วสิ่งที่คุณผู้ชมได้พบเห็นกับตาตัวเองนี่คือข้อพิสูจน์แล้วว่าที่นี่ ของจริงหรือของเทียม ท่านเท่านั้นที่จะเป็นคนที่พิสูจน์ ท่านเท่านั้นที่จะต้องมาเห็นกับตาและได้ยินกับหู ไม่มีใครบังคับท่านได้ สิ่งที่ท่านได้เห็นจากที่ผมได้ถ่ายทอดไปนี้ แล้วผมชาติศรีราชาดาวร้ายใจคุณธรรม ได้มาเป็นกระบอกเสียงกับตรงนี้ให้กับเหล่าพี่น้องประชาชน ชาวโซเชียลทั้งหลาย ได้เป็นเสียงยืนยันอีกครั้งกับผม คราวหน้าผมจะไปตะลุยธรรมที่ไหนอีก ติดตามผมได้ ในรายการ ตะลุยธรรม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะครับเช้านี้นะครับที่ดอยไซนะครับตอนนี้นะครับผู้ชนมากมายนะครับหลายพันคนกำลังหลั่งไหลที่จะเดินทางขึ้นไปส่งน้ำกู่พระอรหันต์ถึงยี่สิบสี่กู่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ สำคัญนะครับของ นะครับชาวไทยเชื้อสายพุทธนะครับ
ไหนกันบ้าง
ต้องมานะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่และนะครับ
ถ่ายผมผมถ่ายคุณบ้าง
ที่แห่งแรกและแห่งเดียวนะครับของโลกและจักรวาลนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ภาพแบบนี้นะครับท่านจะ ไม่ได้เห็นปรากฏการณ์นะครับที่เชียงใหม่ก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์คนหลายพันคน หลั่งไหลมานะครับ และที่สำคัญที่สุดกลุ่มท้ายเนี่ยนะครับมากันโดยไม่รู้จักเลยนะครับ ไม่รู้จักต่างทิศต่างทางนะครับต่างมุ่งหน้ามาเพื่อที่จะมาส่งน้ำกู่พระอรหันต์ นะครับ เป็นบุญตานะครับเป็นบุญใหญ่บุญหลวงก็ขอร่วมอนุโมทนาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ขอให้ได้แค่นี้
ครับคงได้แค่นี้นะครับเพราะเนื่องจากขึ้นไปกู่แล้วเขาจะไม่ให้ถ่ายภาพนะครับก็
นะ เอาแล้วผมอ่ะ
ครับ
หันมาหันมาที่ผมดิ
อ่านะครับนี่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวขอขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ครับผม ครับผม ครับว่ามาเลยครับ
ครับเอ่ออยู่นะครับทำเกี่ยวกับอะไรครับอยู่ตอนนี้
ครับผมผมจักรวาลวรทรัพย์คือชื่อจริงนะครับส่วนชาติศรีราชาผมใช้ในการแสดงนะครับอาฉลองภักดีวิจิตรเป็นผู้ตั้งให้ผม และที่มาหน้าที่แห่งนี้กับผมก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอยู่ๆเหตุบังเอิญที่ผมได้โดดขึ้นรถตู้กับพวกกลุ่มของพี่อ๋อยโดยการชี้แนะของคนที่ชื่อณัฐวุฒิก็กำลังถือกล้องอยู่ณเวลานี้แล้วสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดออกไปต่างๆนานาผมไม่มีการเตรียมมาก่อนนี่คือการถ่ายทอดสดๆจากครั้งที่ผมเคยทำรายการตะลุยธรรมมาก่อนและนี่คือข้อพิสูจน์แล้วให้ทุกๆท่านได้เห็นแล้วว่าสิ่งไหนเท็จสิ่งไหนปลอมท่านคิดด้วยตัวท่านเองสมองท่านมีอย่าไปฟังใครทั้งนั้นตัวท่านเองที่เป็นผู้ตัดสิน ตัวท่านเองเท่านั้นครับ
สาธุครับไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับครับโอ้ครับผู้คนมากมายนะครับเดี๋ยวขึ้นบรรลุสถูปแล้วเราคงจะไม่ได้ถ่ายภาพเนื่องจากนะครับเป็นสถานที่สำคัญนะครับเคยถ่ายแล้วมันไม่ติดนะครับโอ้โหมหัศจรรย์ก็เลยไม่ถ่ายนะครับถ่ายแล้วหายเกลี้ยงเลยนะครับรูปเก่าก็หายไปด้วยนะครับมันก็เลยเกิดมหัศจรรย์อะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับโอ้ครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพักเบรกตรงภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะครับกับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับของงานบุญใหญ่นะครับใครอยู่ลำพูนต้องมาครับ ใครอยู่เชียงใหม่ต้องมาครับ ที่นี่นะครับถือว่านะครับเป็นสถานที่สำคัญและที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งแรกและแห่งเดียวของโลกและจักรวาลนะครับจะบอกของคนไทยอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะอ่านะครับ ชาวไทยหรือคนคนที่นับถือพุทธทั่วโลกดังนั้น จะหลั่งไหลมาที่นี่และกลุ่มที่อยู่ท้ายขบวนนี้ มากันโดยไม่ได้นัดหมายและไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับโอ้นะครับท้ายขบวนไม่เอาหน้าขบวนเพราะหน้าขบวนเยอะนะครับหลายพันคนนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับสาธุสาธุกับเช้านี้วันที่เก้าเมษายนสองห้าหกศูนย์นะครับกับนะครับมาขบวนส่งน้ำกู่พระอรหันต์นะครับจังหวัดลำพูนนะครับหมู่บ้านหนองไทร นะครับ หมู่บ้านหนองไทรตำบลนะครับสันป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนสาธุสาธุไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ